คิดว่าคงทราบกันดีนะครับว่าปริมาณการบริโภคอาหารในปัจจุบันนี้ เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริโภคอาหารที่เป็นอาหารกระป๋อง ฉะนั้นการผลิตอาหารกระป๋องการบรรจุอาหารกระป๋องนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีทั้งความสะอาดควบคู่ไปกับความรวดเร็วในการผลิต วันนี้ครับเราอยู่กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในสาขาการผลิตเชิงอุตสาหกรรม บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องซีมอาหารกระป๋อง ชื่อเครื่องจักรอัตโนมัติ ปิดฝากระป๋องวาริน 60 วันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญท่านที่จะมาให้ความรู้ ท่านที่ได้รับรางวัลในสาขาวิชานี้ ขอเรียนเชิญคุณอรรถรสแฮดคำครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณอรรถรสจากบริษัท
วาลินฟู้ด
วารินฟู้ดแมชชีนเนอรี่ครับวันนี้มาพร้อมกับนวัตกรรมที่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ
เครื่องปิดฝากระป๋อง
ครับ
รบกวนช่วยอธิบายหน่อยครับว่าเครื่องตัวนี้ดียังไงแตกต่างจาก ที่มีอยู่ในโลกนี้ยังไงบ้าง
ครับก็ผมขอกล่าวข้างต้นก่อนนะครับก็คือบริษัทวารินฟู้ดแมชชีนเนอรี่เนี่ยเราทำเกี่ยวกับเครื่องปิดฝากระป๋องนะครับทั้งในส่วนของระบบ manual นะครับและระบบ auto นะครับก็ ในเรื่องของ เครื่องปิดฝากระป๋องที่เราได้เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นในหนึ่งโมเดลที่อยู่ในบริษัทวารินเรา นะครับโดยที่เครื่องปิดฝากระป๋องวาริน60 SS นะครับก็จะมีในส่วนหัวใจก็คือเป็นฐานสแตนเลส นะครับแล้วก็
ฐานที่อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับเป็นสแตนเลสหล่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งชุดเลย
ใช่ครับแล้วก็ ทั้งเครื่องเลยนะครับทั้งตัว body นะครับแล้วก็ตัวซีล นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ1โมเดลที่เรานำมาเนี่ย ตัวนี้ยังเป็นฐานเหล็กหล่ออยู่
ในส่วนการทำงานสำคัญที่เป็นหัวใจการทำงานสำคัญของเครื่องจะเป็นสแตนเลสทั้งหมด
ใช่ครับ
ตั้งแต่ส่วนหัวใจไปยันส่วนฐาน
ใช่ครับแล้วก็
ครับ
ทั้งตัวที่สัมผัสกับกระป๋องเลยนะครับที่สัมผัสกับกระป๋องเลย
ในส่วนของฟันเกี่ยวที่พาเป็นฟันเฟืองพากระป๋อง
ใช่ครับ straight line ใช่ straight line เข้ามาเลย
เป็น straight line ความเร็ว
ความเร็วของเครื่องโมเดลวาริน60
ต่อนาที
SS จะอยู่ที่ประมาณ500กระป๋องต่อนาที
500 กระป๋องต่อนาที
ใช่ครับ
คำถามคืออุตสาหกรรมอะไรครับที่ใช้การผลิตได้มากขนาดนี้
ก็จะส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำดื่ม
น้ำดื่ม
นะครับแล้วก็เป็น เกี่ยวกับอุตสาหกรรมในเรื่องของ packing ปลาบ้างอะไรพวกนี้
พวกอาหารที่แพ็คกระป๋องอาหารกระป๋องต่างๆน้ำดื่มกระป๋อง
ใช่ครับเกี่ยวกับกระป๋อง ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม Energy Drink อย่างนี้ได้ไหมฮะ
ใช่ครับ ได้ครับ
ได้กาแฟอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ฉะนั้นนี่คือตลาดของเรา
ใช่ครับ
ในความโดดเด่นของเรา500กระป๋องต่อนาที
ต่อนาที
ระบบการทำงานที่เป็นสแตนเลสทั้งหมด
ครับ
สร้างความแตกต่างอย่างไรบ้างครับ
ครับก็คือในเรื่องของระบบการทำงานที่เป็นสแตนเลสเนี่ย
ครับ
นะครับ ทางบริษัทวารินฟู้ดเราได้เขาเรียกว่าคิดค้นหรือว่านะครับคิดค้นหรือว่า ทำให้ แตกต่างจาก เขาเรียกว่ามาตรฐานหรือว่าคู่แข่งนะครับทั้งอเมริกาหรือว่าคู่แข่งในประเทศไทยเองนะครับ
คู่แข่ง
ถ้าพูดถึงวารินฟู้ดเนี่ยหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยเรา ก็จะมีในส่วนของวารินที่เป็นสแตนเลสนะครับเจ้าบริษัทคู่แข่งเราหรือจากต่างประเทศเนี่ยก็ยังเป็นมาตรฐานเดิมอยู่หรือว่าเหล็กหล่ออยู่
วัสดุที่เป็นสแตนเลสเนี่ยก็สามารถทำให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้น
ใช่ ครับ
อายุการใช้งานนานขึ้น
ใช่ครับ
นะครับนั่นคือผลงานที่เกิดจากวารินฟู้ดทราบว่า
ใช่ครับ
ขายไปยังอเมริกาด้วย
ใช่ครับก็ลูกค้าบริษัทวารินฟู้ดนะครับก็จะมีในส่วนของยุโรปเนี่ยประมาณ40ประเทศทั่วโลก นะครับณปัจจุบันนี้เราก็สามารถเข้าหรือว่าเจาะตลาดเข้าไปที่ ประเทศอเมริกานะครับหรือว่าในกลุ่มของอเมริกาใต้ ได้ด้วยนะครับ
นั่นก็จะเป็นตลาดบริโภคตลาดใหญ่อีกที่หนึ่งที่วารินฟู้ดนะครับได้เจาะเข้าไปและนั่นก็คือผลงานของรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
ใช่ครับ
2 จากวารินฟู้ดแมชชีนเนอรี่ผู้ผลิตเครื่องซีมฝากระป๋องที่มีความเร็วถึง500กระป๋องต่อนาทีระบบการผลิตทั้งหมดเป็นสแตนเลสตั้งแต่หัวใจไปจนถึง base ล่างระบบความแข็งแรงคงทน นี่คือนวัตกรรมของคนไทยที่ไม่ได้ มีผลประโยชน์ต่อเฉพาะคนไทยแต่มีผลประโยชน์ต่อคนทั้งโลกครับ